สัมพันธ์ ชีวิตมนุษย์เราทุกคนพี่น้องครับ แล้วแต่บุญพาดวาสนาฟ้าลิขิต ว่าจะให้เดินไปในรูปแบบใด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ที่มนุษย์เราได้สร้างธรรมชาติปางนี้และชาติปางก่อน นี่จะเป็นบททดสอบ ของสวรรค์ที่มีต่อองค์สมเด็จพระราชาไพนุสิน ที่ได้เสียลูกเสียเมียไปในเวลาเดียวกัน เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าอยากรู้อยากทราบติดตามชมราวความเข้าใจนิยายของเราต่อมาครับท่าน ฉากที่สองของนิยาย จะนำสายตาท่านมาพบกับ นครยักษ์ เมืองนี้ก็เรียกว่าเมืองแหล่งศิลา มียักษ์ปราบโลกันเป็น ผู้ครองพระมหานครแห่งนี้ นี่แหละครับคือตัวเหตุของการสูญหายของพระแม่เจ้าปิ่นสุมา ด้วยการลือเล่าข่าวดังในเรื่องพระสิริโฉมงดงามของพระแม่เจ้า เจ้าจอมยักษ์ปราบโลกันก็ได้ไปกดสะดม ในเมืองนันทปุระและพาตัวพระแม่เจ้ามาไว้ที่พระมหานคร แต่พระแม่เจ้าปิ่นสุมาพระองค์ไม่มอบความรักให้ ยักษ์ปราบโลกันจึงพาพระแม่เจ้ามาขังไว้ในคุกมืด ทุกๆเจ็ดวันยักษ์จะมาขอความรัก วันนี้ครบเจ็ดวันแล้ว ที่จะต้องมาขอความรักต่อพระแม่เจ้าปิ่นสุมา เจ้าจอมยักษ์ก็ได้เดินทางไปณคุกมืดในเวลานี้ โอ้ <laughs> สวัสดีจ้ะ แม่ปิ่นสุมาที่รักของพี่ ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจอีกเหรอจ๊ะปราบโลกัน ไม่หรอก วันนี้ครบเจ็ดวันแล้วที่ข้าพเจ้าจะต้องมาขอความรักต่อท่าน ท่านโปรดยอมรับความรักของข้าพเจ้าเถิดนะแม่ปิ่นสุมา ก็เราบอกท่านกี่ครั้งแล้วล่ะ ว่าเรามีลูกเรามีผัวแล้ว เรามีสามารถที่จะ ไปเป็นคู่ผัวตัวเมียของท่านได้ ท่านเลิกล้มความตั้งใจไปเถิดนะ ไม่เลิก ถึงอย่างไรท่านก็จะต้องเป็นเมียของเรา เราขอร้องเถอะนะปล่อยเราไปเถิด ไม่ปล่อย พระนางเป็นผู้ที่มีสิริ สิริโฉมงดงามมาอย่างมากถ้าเราปล่อยไปแล้วไม่เสียดาย เราอุตส่าห์ไปเอาท่านมาจากพระมหานครนันทปุระ แต่เรามีลูกเรามีผัวแล้วบาปนะท่านนะบาปมันตัวเท่าไหนเหรอ มานับถือพรหมธาดาของเราเถอะนะ เมืองของเราไม่มีบุญไม่มีบาป ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นก็คือผู้ที่มีพละกำลังมากที่สุด นะ มาเป็นเมียรักของเราเถอะนะไม่ ถึงอย่างไรเราก็เป็นเมียของท่านไม่ได้กลับไปเถอะนะจอมยักษ์ไม่กลับกลับไปเถอะนะ โธ่เอ้ย ถ้าท่านไม่ยอมรับ ความรักของเราเราจะขังท่านไว้อยู่นี้ ทุกเจ็ดวันเราจะมาหาหนึ่งครั้ง วันนี้ยังทนได้ก็แล้วไปถ้าวันหน้าทนไม่ได้ปินสุมาที่รักมาเป็นเมียของพี่ซะเถอะนะถึงตายฉันก็ไม่เป็นบัดโธ่เอ้ย ถ้าไม่อยากเป็นเมียของพี่ก็เชิญอยู่ในคุกเหมือนเดิมไปเลย โอ้เรามาก็ร้องเท่าไรเอ้ยเอ้ยไม่ละ เรามาก็ร้องเท่าไรเอ้ยไม่ละ กูแค้นใจหนักเป็นหนักหนา รวบรัดแล้วคอยมัดปินสุมาอุ๊ยปล่อยนะไม่ปล่อยมานี่ รวบรัดแล้วมัดปินสุมารับปนาบามาคัง ยังอ่องใน ปปิดตูใส่เจในไว้ชับ เราปราบโลกันคอยกลับมาอ่องใหญ่ ยังแต่เป็นสุมามองหน้าใครต้องสาวใจนานู อยู่เดียวได้แล้วพวนและลูกเป็นอย่างไร โอ้กระหม่อมนะใครจะรู้ โอ้พวกและลูกเป็นไรนี่ใครจะรู้ คิดแล้วหนูอะไร ไปไม่อาย ปินสุมานั่งท่อรอความตายละจะตั้งนิยายปินสุมา เอาไว้พารามัน โอ้ละจะตั้งนิยายนะปินสุมา เราไว้พารามัน ฉากนี้ เราจะนำสายตาท่านมาพบกับนครยักษ์ค่ายเพชร ราชากษัตริย์ผู้ครองนครแห่งนี้ทรงพระนามว่า จอมยักษ์เขโลพิษ แต่จอมยักษ์ได้มีลูกสาวที่รัก นั่นก็คือนางศรีประภา วันนี้ศรีประภาพร้อมด้วยนางสนมนายหนูนุ้ยและก็นายเท่ง ได้ขึ้นมาพบและนั่งคุยสนทนากัน จะพูดกันในเรื่องอะไร อยากรู้อยากทราบติดตามชมและหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน เลยยกเด็กสาวก้าวลอนน่านอนอยู่ห้อง เลิกคืนนี้น้องตื่นนอนปีหน้าก่อนตีสี่ โลกกอดมอนข้างกายจับรับไม่ดี เด็กรุ่นนี้เคยเกี่ยวไม้เบี้ยวเลย พวกนุ่มๆนักลาหน้าโรงหนังนี่นะพี่รันนะ พวกนุ่มๆนักลาหน้าโรงหนัง จะว่าเศร้าให้ควัง ละปอตะนางเชยเชย อย่าคิดไรไปมาก น่ากินเนอแต่อยากเคยไปเที่ยวเงยร้านค้า แล้วหาหอยปรี โอยกเด็กสาวสาว โอรุ่นเรายกยก ยกเด็กสาวสาวที่รุ่นเรายกยก สิบห้าสิบบอกมันสามยกไปนี้ น้องนอนคนเดียวหนูเตียวควันก็ไม่ดี กามโลกอีกาปานีร้อนแรง นอนความไม่ได้น้องนอนนะยิงอิว ใจไม่รู้ที่นอนกูตัวแข็งไอ้ยาลังกะไอ้ยาลังกะว้า ร้อยหน่อยร้อยกูนี่ ถ้าเบาในโดยอยากจะกินไข่แดง มาคืนนี้ก็น้องให้กี่รถแลน รถกันไม่น้ำมันใส่เต็มหม้อพี่นะ วิ่งทางไกลก็เข้มไม่ขึ้นแสน บ่าวบ่าวตามนี้โดตายังไม่มีแควน มาน้องให้ก้าวเปล่าเปล่า ปีสำราญเที่ยวทุกงานทุกจองเที่ยวจนไม่ได้ลองจนไม่พรองขึ้นเดาวะ ร้อย <laughs> พี่ล้วงกูเลย มาน้องไอ้ข้าวองเปล่าเปล่า พี่นุ้ยว่าเสียใจพอล่วงรานเคยตาย อะไรที่ปรีด พี่หนุ่ยเออเขารักน้องไหม ไม่รู้ไม่รู้
อย่าเดือเบลออะไรหน่อย
ความรักกลายไม่ห่างหายก็ไปไหน น้องซีนึกแล้วจีหัวใจพี่นะ จะทำสิ่งใดพอว่าไงรักกุ้ง รักไปแล้วเบาเบาตามนี้ น้องรักไปแล้วกับเบาเบาตามนี้เชื่อหนุ่ยพี่เดาซีหุ่มซีหุ่ม
อ่ะแล้วร้อย
กลัวเกิดอันตรายพี่หนุ่ยเออหนุ่ยกลัวใจก็มารุม สงสารบิดา ผู้ที่มากำจับพี่นะ อยากรักใครกับใจใจตามนี้ระวังให้ดีชี้ฮับชี้ฮับ
แล้ว
หนุ่ยเปียเปียน้องก็ต้องลาลา อยากรักใจ ไม่ก็มาอีก อยากรักใครกับใจใจตามนี้ระวังให้ดีอีกชีกชีก
มาเนี่ยเอา เปรตไร ใจแรงใจอ๋อ ใจลงอย่าเปรตแรงดิ